หลับอยู่หรือเปล่า ตื่นมาเรียนฟิสิกส์กับพี่แชร์กันเลยครับ เห็นไหมกระดาษมันอยู่ได้ถ้าเกิดแบบพี่แบบดันมันด้วยแรงระดับหนึ่ง อ่าข้อนี้นะครับบอกว่าออกแรง F ในแนวระดับดันมวล M ให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นลื่นด้วยความเร่ง A โดยมีกล่องมวล M ส่วนสี่สัมผัสกับผิวมวล M ดังรูปนะครับแล้วให้รูปมันรูปหนึ่งนะถ้าขนาดของแรง F เป็นแรงที่น้อยที่สุดที่ทำให้มวล M เคลื่อนที่โดยกล่องมวล M ส่วนสี่ไม่ถลายลงให้ G เป็นความเร่งโน้มถ่วงสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างมวลทั้งสองมีค่าเท่าใดในเทอม M G และ F นะครับเฮ้ยเขาให้รูปนี้มาว่ะน้องคือ M ใหญ่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ M เล็กอ่ะมันติดอยู่ อย่างนี้นะ M M ส่วนสี่นี่ไม่ได้ M เล็กติดอยู่อย่างนี้แล้วเขาบอกว่าแรง F อ่ะมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยตอนแรกดูอย่างนี้มันงงนะว่าแบบมันไอเนี้ยมันจะติดอยู่อันนี้ได้ยังไงอ่ะ มันติดได้ยังไงมันคือมันมันมันไม่ได้มีแรงอะไรมากระทำกับไอ้นี่ทำให้มันอยู่ในแนวแบบแนวขึ้นลงอย่างนี้ได้เลยอะ ถูกไหมเพราะว่าแรงนี่มันเป็นแรงในแนวระดับอย่างเดียวเลยอะ แต่ดูอะไรนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู สมมติว่าพี่มีกระดาษเนี่ยนะแล้วพี่ก็แบบแบบปล่อยมันอย่างนี้ถูกไหมมันก็ตกร่วงไปอย่างนี้เห็นปะพี่ปล่อยปุ๊บมันก็ตกร่วง แต่พี่จะลองวิ่งให้ดูนะลองดูดีๆนะอย่ากระพริบตานะดูนะดูนี่นะ เห็นปะมันอยู่ได้เห็นปะ เอาใหม่นะลองดูนะ เห็นปะกระดาษมันอยู่ได้ถ้าเกิดแบบพี่แบบดันมันด้วยแรงระดับหนึ่ง ดูอีกที ดูอีกทีนะ เห็นปะกระดาษมันไม่ได้ร่วงอะถ้าเกิดพี่ดันมันด้วยแรงระดับหนึ่ง นะครับ เราลองมาหาคำอธิบายตรงนี้กันดู เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่สมมตินะ ว่าพี่แยกไอ้มวล m ส่วนสี่นี้ออกมา ถูกปะ แล้วเราก็รู้อยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดมันจะอยู่ได้โดยที่ไม่ตกลงไป เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยปุ๊บมันตกถูกไหมเพราะมันมีแรงโน้มถ่วงที่มันดึงมันลง มันต้องมีแรงอะไรบางอย่างที่มันดึงมันขึ้นเหมือนอย่างในกรณีนี้พี่ก็ดึงมันขึ้นด้วยมือ ใช่ปะพี่ก็ดึงมันขึ้นด้วยมือ ในที่นี้แรงของมันคืออะไรที่มันจะดึงมันขึ้น มันเป็นแรง แรงฝืด แรงฝืด มันเป็นแรงฝืดระหว่างพื้นผิวตรงเนี้ย เนี่ยเหมือนมือของพี่นะกับกระดาษเนี่ยมันก็มีความฝืดอยู่ เนาะมันมีแรงฝืดที่มันทำให้มันไม่ร่วงลงไป พอนึกออกไหมครับเนาะมันมีแรงฝืดมันก็คือต้องมีแรงฝืดที่มันแรงขึ้นลง ขึ้นทางนี้เพราะมันมีแรง เอ็ม จี ดึงลง และไอ้แรงฝืดอันเนี้ยมันคืออะไรมันคือมันคือแรงที่เกิดจากแรงเสียดทาน ใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันคือ F อย่างนี้ใช่ไหม F ของเราเนี่ยนะครับมันจริงๆมันคือแรงเสียดทาน ถ้ามันฝืดมากๆเลยหูแบบเหมือนแบบเป็นตีนตุ๊กแกอย่างนี้เลย นึกถึงตีนตุ๊กแกไหมไอ้ไอ้ที่แบบมันแควกแควกอะเราแปะปุ๊บมันอยู่ได้เลยเพราะมันแบบมันฝืดมากๆเลยอะมันไม่ต้องแบบวิ่งอย่างนี้ก็ได้ ถ้าพื้นผิวมันฝืดน้อยลงน้อยลงทำไมเราต้องวิ่งให้มันเร็วขึ้น เพราะว่าแรงเสียดทานเนี่ย นะครับที่มันมากที่สุดอะ เอฟ เอส max แรงเสียดทานนะทำไมต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตด้วยเพราะมันนิ่งถูกปะ เนาะมันไม่ได้แบบครูดอะถ้ามันครูดเนี่ยแสดงว่าเป็นแรงเสียดทานจลน์แต่นี่มันอยากให้มันอยู่นิ่งๆมันต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตแรงเสียดทานสถิตที่มันมากที่สุด นะครับมันคือมิวใช่ไหม คูณกับ เอฟ เอ็น มิวคูณกับ เอฟ เอ็น เฮ้ยและ เอฟ เอ็น ในที่นี้มันคืออะไร เอฟ เอ็น มันคือสิ่งที่มันต้องตั้งฉากกับแรงเสียดทาน นี่ เอฟ เอ็น มันคือทางนี้อ้าว นี่ไง นี่ไงโผล่มาแล้วไอการที่เราดัน แบบแรงๆอย่างเงี้ยมันทำให้ เอฟ เอ็น อ่ะมันเพิ่มขึ้น พอ เอฟ เอ็น มันเพิ่มขึ้นแรงเสียดทานใช่ไหมมันก็เพิ่มขึ้น พอมันเพิ่มขึ้นมันก็เลยถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันเลยยังอยู่ได้โดยที่มันไม่ได้ร่วงลงมา อ่าพอเข้าใจแล้วเนอะนะครับคราวนี้เราลองมาคำนวณกันดู ว่าไอ้ เอฟ เอ็น เนี่ยนะครับมันเป็นเท่าไหร่ แล้วไอ้ไอ้ไอ้มิวเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่เพราะเขาถามมิวเนอะเขาถามสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานสถิต สัมประสิทธิ์ของการเสียดทานคือคือก็คือความฝืดของมันนะ ถ้าอย่างไอ้ไอ้ไอ้ตัวตีนตุ๊กแกอย่างเงี้ยมิวหรือสัมประสิทธิ์อันเนี้ยมันก็จะเยอะๆนะครับถ้ามันเป็นน้ำแข็งอ่ะมันก็ถูแบบลื่นมากเลยใช่ไหมไอ้มิวมันก็น้อยลง โอเคไหมนะครับโอเคเอ๊ะแล้วเราจะคำนวณอะไรได้บ้างล่ะเออเขาให้อะไรมาบ้างเขาให้ M แล้วเขาให้ G แล้วก็ให้ F มาเนาะออกแรง F ในแนวระดับถามมิวนะครับถามมิวเนาะเราก็ต้องเอ๊ะถ้าเกิดให้ F มาเนี่ยนะครับ F อ่ะมันต้องสามารถที่จะ sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ ของทั้งก้อนได้ เราลองวงมุมทั้งก้อนก่อน sigma F ก็คือ F เท่ากับ M บวกด้วย M ส่วนสี่นี่คือมวลทั้งหมด คูณกับ A เพราะฉะนั้นเราได้ A ออกมาก่อน A เท่ากับอะไร เท่ากับ F หักด้วย M บวกด้วย M ส่วนสี่ ก็คือเท่ากับ F หารด้วยห้าส่วนสี่ M หรือเท่ากับ สี่ F ส่วนด้วย ห้า M นี่คือ A ของเราก่อน คำถามก็คือถ้าเกิดเราตัดมาเฉพาะ ไอ้อันเล็กๆ ไอ้มวลเล็กอันเนี้ยมันจะเคลื่อนที่ด้วย A เท่าไหร่ มันก็ต้องเคลื่อนที่ด้วย A เท่ากัน เพราะมันติดกันนี่ มันติดกันใช่ไหมไอ้มวลใหญ่เคลื่อนที่เท่าไหร่ มวลเล็กก็ต้องเคลื่อนที่เท่านั้น ระบบทั้งอันทั้งมวลใหญ่มวลเล็กก็ต้องเคลื่อนที่เท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้แรงที่มันทำให้มันเคลื่อนที่ขนาดนี้ ในแนวราบเนี่ยมันมีอะไร มันมี เอฟ เอ็น อันเดียว นั้น ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ สำหรับมวลเล็กนะ อันเนี้ยสำหรับทั้งระบบทั้งมวลใหญ่มวลเล็ก อันนี้สำหรับมวลเล็กอย่างเดียว เนาะ มันคืออะไร มันคือ เอฟ เอ็น เท่ากับ M ส่วนสี่ คูณกับ A คืออันนี้ คือ สี่ F หารด้วย ห้า M สี่ ตัด สี่ ตึ้งตึ้ง M ตัด M นะครับ เท่ากับ F ส่วนด้วย ห้า เอฟ เอ็น เนี่ยเท่ากับ F หารด้วย ห้า อ้าว เราใช้สมการนี้ได้เลย เอฟ เอส max ของมัน จะต้องเท่ากับ มิวคูณกับ เอฟ เอ็น เนาะ แต่เนื่องจากจะทำให้มันอยู่นิ่งอะ ไอ้ เอฟ เอส max เนี่ยตรงเนี้ย มันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ มันเท่ากับ W เนาะ เพราะฉะนั้น F ของเราเนี่ยมันต้องเท่ากับ W เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเนี้ยไปแทนในนี้ เราจะได้ว่า W ของเรามันเท่ากับ มิวคูณกับ เอฟ เอ็น แต่ เอฟ เอ็น ของเราเรารู้แล้วมันคือ F หารห้า W คืออะไร คือ เอ็ม จี M คืออะไร M ส่วนสี่ คูณกับ G เพราะฉะนั้นเราได้ มิวออกมาเลยนะครับ มิวคืออะไร คือ ห้า เอ็ม จี หารด้วย F คูณกับ สี่ ห้า เอ็ม จี หารด้วย สี่ F นี่คือค่า มิวของเรา ตอบ ห้า เอ็ม จี ส่วนด้วย สี่ F ครับ อ่า เห็นไหมมันสามารถที่จะติดอยู่ได้นะ เออไปลองทำดูนะ เอาเร็วๆนะ เห็นไหมติดอยู่ได้ โอเค อ่ะ ไปดูข้อต่อไปครับ